ให้เนี่ย เขาก็มาเงยในหัวเนี่ยนะแต่
เอาเอาเอาอยากเล่นกับเขา
ไปเล่นกับเขานะ
แปร แปรไปส่งไอ้เรื่องนะแปรนะ ไปส่งไอ้เรื่องถึงบ้านเลยนะ ฮะเข้าใจป่ะแปรโอเครู้เรื่อง
เอาเอา
หาลุงเลย
แม่หาแสงน่าดูนะเรืองเราเนี่ย
เรื่องวิ่งหาแสง
นี่หาแสงกันนะไอเรือง
หาที่หลบภัย มันเล็กแต่มันหน้ามันเขี้ยวนะ
เอาเอาเอาโอ้ โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับผมนะคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะการทำร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะ ตอนนี้เราก็ทำนะโครงสร้างนะครับของหลังคานะฮะ ส่วนนั่งรับประทานอาหารแล้วนะครับผม
โอ้ยสามร้อยมันไม่ได้หลายนะ
นะก็ถือว่า นะเช้าวันนี้งานเดินเร็วมากเลยนะครับผม
โอ้มันบ่ใหญ่เนาะ
นะคาดว่า นะสองวันนี้การมุงหลังคาน่าจะแล้วเสร็จหรือเปล่านะมาลุ้นกันนะเพราะหลายท่านอยาก นะให้เปิด นะในวันเกิดป้านะวันที่หกนะวันนี้วันที่สี่กับวันที่ห้านะ ถ้าไม่เสร็จอาจจะลุยกลางคืนด้วยเนาะ นะเพราะกลางวันนะร้อนนะบางทีก็ต้อง นะพักนะ ครับ เออเอามาโลด ย่าชิทำกับข้าวเสร็จแล้วนะถามว่า เอามากินที่นี่ไหมบอกเอามาเลยนะครับ
ยาแฝกจะไปหายังมันก็ทหารได้นั่นน่ะ เฮ็ดน้ำมักได้นั่นน่ะ
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ อันนี้อากาศร้อนจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับจาก ด้านหลังร้านนะคุณผู้ชมว่าโครงสร้าง นะจุดที่รับประทานนะฮะนั่งรับประทานนี่นะกว้างขนาดไหนนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับก็ได้ สร้าง นะครับ อาณาเขาเรียกว่าพื้นที่แล้วนะ ความกว้างเนี่ยทั้งหมดนะสิบสองเมตรนะคุณผู้ชมนะฮะ สิบสองเมตรคือเรานับจาก เหล็ก เหล็กที่เป็นตัวหลังคานะนะครับ นี่นะความยาวทั้งหมดหกเมตรนะฮะสองเส้นต่อกันนะครับผมนะก็จะเป็นสิบสองเมตรนะครับผมนะ นะส่วนความกว้างก็เป็นหกเมตรนะครับ ความลึกเนาะนะเพราะอันนี้เราเรียกว่าความกว้างเออนะครับ นะจากด้านหน้ามาหลังเนี่ยเรียกว่าความลึกนะหกคูณสิบสอง ตารางเมตรนะครับ มาติดนะ เกือบจะติดหลังคาร้านป้าคำใสเลยนะคุณผู้ชมนะคือใช้พื้นที่ ที่เคยเป็นอ่าเรียกว่าอะไรนะสนามแข่งเซปักตะกร้อเดิมเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะ
ระดับมันมันเป๊ะไปได้ไปให้ให้ให้กลาง
<laughs> จะลื่นหรือเปล่าย่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไปแอบดูกับข้าวนะที่ย่าชิทำมานะครับ กับข้าวที่ย่าชิทำมา น้ำพริกมะเขือ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริก อะไรนะแจ่ว ไม่ใช่แจ่วหัวโป่งนะแจ่วแบบแจ่วบ้านๆเขาเขาจะมีแบบคั่วแล้วก็ตำใส่ มีปลาร้าด้วยมีหอมมีอะไรใส่หมดเลย
อืม อืม
ชิมดูเปิด เปิดติบเลย แล้วจะ จะดูว่ารสชาติมันแตกต่างกับแจ่วหัวโปกมันยังไงบ้าง
อืม นะก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากนะคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สำหรับผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ โปรเก้าเก้าเก้านะครับโปรที่หนึ่ง นะ โกโก้หนึ่งกล่องกาแฟสองกล่องนะครับโปรที่สองครีมกันแดดสองหลอดนะฮะโปรที่สาม ครีมหนึ่งเจลล้างหน้าหนึ่งนะฮะทุกโปรราคาเก้าเก้าเก้านะฮะขอบคุณสำหรับการให้ความสนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นณวังปู่ปริจิตนาคราชนะฮะ ในช่อง YouTube ต่างๆนะฮะขอบคุณที่ท่าน นะยังให้กำลังใจลุงช่างป้าสวนผักนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ